เคยไหม เวลาได้ยินเรื่องพระที่มีฤทธิ์ เหาะเหิน เดินบนน้ำ หรือหายตัว เรามักทึ่งและเผลอคิดว่านั่นคือเครื่องหมายของการบรรลุธรรม แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธองค์ตรัสถึงสิ่งที่เรียกว่า อภิญญา ซึ่งไม่ได้หมายถึงเวทมนต์ แต่หมายถึงความรู้ยิ่ง ที่เกิดขึ้นเมื่อจิตตั้งมั่นถึงขั้นสูงสุด ถ้าเปรียบง่ายๆ ฌานเปรียบเหมือนการสร้างบ้าน อภิญญาเปรียบเหมือนห้องต่างๆที่เปิดขึ้นภายในบ้านนั้น แต่ละห้องเผยให้เห็นสิ่งที่ตาเปล่าไม่เคยมองเห็น บางห้องพาเราได้ยินเสียงที่ไกลเกินปกติ บางห้องทำให้เรามองเห็นการเกิดดับของชีวิต บางห้องเปิดความทรงจำเก่าแก่เกินกว่าจะนับได้ และมีห้องสุดท้ายที่ไม่ใช่เพียงความพิเศษ แต่เป็นประตูที่ทำให้หลุดพ้นจากบ้านทั้งหลัง นี่คือเส้นทางของอภิญญาหก การเดินทางของจิตที่เริ่มจากความตั้งมั่นในสมาธิ แล้วก้าวต่อไปสู่ความรู้ยิ่งหกประการ ตลอดการเดินครั้งนี้ เราจะเห็นทั้งสิ่งที่คนมักเข้าใจผิด และสิ่งที่พระพุทธองค์ย้ำว่าเป็นแก่นแท้ของการพ้นทุกข์ เมื่อพูดถึงอภิญญา คำนี้แปลตรงๆว่า ความรู้ยิ่ง ไม่ใช่พลังลึกลับ ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาด้วยการอ้อนวอน แต่เป็นผลของการฝึกจิตอย่างลึกซึ้ง พระพุทธองค์ตรัสว่า ฐานของอภิญญาคือสมาธิที่มั่นคงถึงขั้นฌานสี่ ฌานหมายถึงการตั้งจิตให้นิ่งแน่ว เริ่มจากการรวมใจอยู่กับอารมณ์เดียว แล้วค่อยๆละความหยาบ ความฟุ้ง ความสุขแบบโลกี จนถึงขั้นที่จิตสงบ สว่าง และตั้งมั่น ถ้าเปรียบกับการสร้างตึก ศีลเปรียบเหมือนฐานรากที่มั่นคง สมาธิเปรียบเหมือนเสาที่ค้ำยัน และอภิญญาคือห้องบนยอดตึกที่เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรากและเสาแข็งแรงพอ หลายคนอาจถามว่า ถ้าไม่ถึงฌานสี่จะมีอภิญญาได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ เพราะกำลังของจิตยังไม่พอที่จะก้าวข้ามข้อจำกัดธรรมดา นี่คือเงื่อนไขสำคัญที่ปิดประตูความเข้าใจผิด ว่าอภิญญาจะเกิดขึ้นเองจากความอยากหรือการเชื่อถือ เมื่อจิตตั้งมั่นถึงขั้นฌานสี่แล้ว ก็เหมือนประตูใหม่ที่พร้อมจะเปิด และเมื่อเปิดไปจะพบอภิญญาแต่ละข้อ ซึ่งมีลักษณะและพลังที่ต่างกัน ข้อแรกที่จะได้พบคือสิ่งที่ผู้คนมักนึกถึงมากที่สุด ความสามารถในการแสดงฤทธิ์ต่างๆ อภิญญาข้อแรกเรียกว่า อิทธิวิธี หมายถึงความสามารถในการแสดงฤทธิ์ สิ่งที่ผู้คนมักจินตนาการถึงมากที่สุด ในพระสูตรเล่าว่า ผู้ได้อิทธิวิธีสามารถทำกายให้เป็นหลายกาย หรือรวมหลายกายให้เป็นหนึ่ง สามารถเหาะขึ้นฟ้า เดินบนน้ำ หรือดำดินลอดภูเขาได้ ฟังดูเหมือนนิทาน แต่ในทางพระพุทธศาสนา นี่ถือเป็นผลของจิตที่ตั้งมั่นจากการฝึกกสิณ เช่น เพ่งไฟ น้ำ ลม หรือดิน จนจิตมีกำลังเหนือการรับรู้ธรรมดา อย่างไรก็ตาม พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า แม้การมีฤทธิ์จะทำให้คนทึ่ง แต่ก็ยังไม่ใช่ที่สุดของทางธรรม เพราะแม้จะเหาะขึ้นฟ้าได้ ใจก็ยังไม่พ้นความแก่ ความเจ็บ และความตาย ลองคิดง่ายๆ ถ้าคนหนึ่งหายตัวได้ แต่ยังโกรธง่ายเหมือนเดิม ฤทธิ์นั้นช่วยให้ใจเบาขึ้นจริงหรือไม่ นี่คือจุดที่ทำให้เราเห็นชัดว่า อิทธิวิธีเป็นเพียงผลพลอยได้จากสมาธิ ไม่ใช่แก่นแท้ของพุทธธรรม เมื่อมองผ่านความตื่นตา เราจะพบว่า อภิญญายังมีอีกหลายข้อ บางข้อไม่ได้เกี่ยวกับฤทธิ์ทางกาย แต่เป็นการเปิดประตูทางการรับรู้ที่ลึกซึ้งกว่า และข้อถัดไปคือสิ่งที่เรียกว่า ทิพโสต หูทิพย์ที่ได้ยินเกินกว่าหูปกติจะรับรู้ จากฤทธิ์ทางกายมาสู่อภิญญาข้อถัดไป นี่คือทิพโสตหรือหูทิพย์ ความสามารถในการได้ยินเกินกว่าหูสามัญจะรับรู้ พระไตรปิฎกอธิบายว่า ผู้มีหูทิพย์สามารถได้ยินเสียงใกล้และเสียงไกล ทั้งเสียงของมนุษย์และเสียงที่ไม่ใช่มนุษย์ ได้ยินเสียงทั้งหยาบและละเอียด แม้เสียงที่อยู่ไกลเกินกว่าจะได้ยินด้วยหูธรรมดา ลองนึกภาพอยู่ในห้องเงียบๆ แต่กลับได้ยินเสียงฝนตกที่อยู่อีกฟากของเมือง หรือได้ยินเสียงสัตว์ที่กำลังส่งเสียงในป่าไกลโพ้น นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสถึงว่าเกิดจากสมาธิที่มีกำลังสูง แต่คำถามสำคัญคือ การได้ยินมากขึ้นทำให้ใจสงบขึ้นจริงหรือไม่ เพราะหากได้ยินทุกเสียงโดยไม่เลือก ทั้งเสียงที่ทำให้สบายใจ และเสียงที่ทำให้รำคาญ ใจอาจกลับถูกรบกวนหนักกว่าเดิม นี่คือจุดที่เราต้องเห็นว่า อภิญญาไม่ใช่เรื่องของการสะสมพลัง แต่การเข้าใจว่า แม้ได้ยินกว้างไกลเพียงใด ถ้าใจยังมีความยึดติด ก็ยังไม่พ้นความวุ่นวาย อย่างไรก็ตาม ทิพโสตสะท้อนให้เราเห็นว่า เมื่อจิตตั้งมั่นจริงๆ ขอบเขตของการรับรู้ก็ขยายออกไป ไม่ใช่เพื่อความบันเทิง แต่เพื่อเป็นฐานให้เดินต่อไป และเมื่อพูดถึงการรู้ หูทิพย์ยังเป็นเพียงการขยายประสาทสัมผัส แต่ในอภิญญาข้อถัดไป จิตจะก้าวลึกไปกว่านั้น ถึงขั้นรู้ความคิดของผู้อื่น อภิญญาข้อถัดไป คือ เจโตปริยญาณ หรือที่เรียกกันว่า การรู้ความคิดของผู้อื่น ในพระสูตรกล่าวว่า ผู้มีญาณข้อนี้ สามารถหยั่งรู้ว่า จิตของคนอื่นกำลังคิดด้วยโลภะ โทสะ โมหะ หรือมีจิตที่สงบ เป็นกุศล และตั้งมั่น ลองนึกถึงเวลาที่เรานั่งคุยกับใครสักคน แม้เขาไม่พูดออกมา แต่เราก็พอจับได้ว่า เบื้องหลังรอยยิ้มมีความเครียด หรือแม้เขาจะเงียบ แต่ใจอาจกำลังสับสน สิ่งนี้เป็นเหมือนเงาเล็กๆของเจโตปริยญาณ แต่ในทางพระพุทธศาสนา ญาณข้อนี้ละเอียดและชัดเจนกว่ามาก อย่างไรก็ตาม คำถามสำคัญคือ การรู้ความคิดของคนอื่นจะช่วยให้เราพ้นทุกข์จริงหรือ เพราะแม้จะอ่านใจได้หมด แต่ถ้าใจของตนเองยังไม่สงบ เราก็ยังติดอยู่กับความวุ่นวายไม่ต่างกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ญาณข้อนี้ก็ยังเป็นเพียงโลกียาภิญญา คือยังอยู่ในขอบเขตของโลก ยังไม่ใช่ที่สุดที่จะนำไปสู่การหลุดพ้น แต่ถึงอย่างนั้น เจโตปริยญาณก็แสดงให้เราเห็นว่า เมื่อจิตตั้งมั่นอย่างแท้จริง การรับรู้ไม่จำกัดที่หูหรือที่ตา แต่ลึกลงไปถึงความเคลื่อนไหวของใจคนอื่น และจากการรู้ความคิดของผู้อื่น ขั้นต่อไป จิตสามารถหันกลับไปมองอดีตของตนเอง จนระลึกชาติได้อย่างต่อเนื่อง นี่คืออภิญญาข้อที่สี่ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ อภิญญาข้อที่สี่เรียกว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือความสามารถในการระลึกชาติได้ พระไตรปิฎกอธิบายว่า ผู้มีญาณข้อนี้สามารถระลึกถึงความเป็นอยู่ในชาติก่อนๆ ทั้งชื่อสกุล รูปร่าง หน้าที่ การกินอยู่ และยังระลึกถึงการเวียนว่ายไปในภพภูมิต่างๆ ได้ด้วย ถ้าเปรียบกับชีวิตทั่วไป เรามักจำได้เพียงบางเหตุการณ์ในวัยเด็ก บางภาพเลือนราง บางช่วงชัดเจน แต่ปุพเพนิวาสานุสติญาณกว้างกว่านั้นมาก ไม่ใช่แค่ย้อนไปในวัยเด็ก แต่ย้อนไปได้เป็นร้อยชาติ พันชาติ อย่างไรก็ตาม คำถามที่เกิดขึ้นทันทีคือ การระลึกชาติได้จะทำให้พ้นทุกข์หรือไม่ เพราะแม้จะจำได้ว่าตนเคยเกิดมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ ถ้ายังเต็มไปด้วยกิเลส ความทุกข์ก็ยังคงอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ญาณข้อนี้เป็นประโยชน์ เพราะทำให้เห็นสังสารวัฏอย่างไม่ปิดบัง เมื่อเห็นว่าการเกิดตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นของจริง ย่อมเกิดความเบื่อหน่ายและวางใจได้ง่ายขึ้น ลองนึกภาพว่ามีคนเดินในเขาวงกต เดินไปกี่ครั้งก็เจอทางตัน เมื่อระลึกได้ว่าตนเดินซ้ำมาหลายร้อยรอบ ความรู้สึกต่อเขาวงกตนั้นก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่ความสนุก แต่เป็นความเหนื่อยและอยากหาทางออก ปุพเพนิวาสานุสติญาณจึงไม่ใช่เพียงการรู้เรื่องราวอดีต แต่เป็นการเห็นความจริงของวัฏฏะว่าเรากำลังเดินซ้ำในวงกลมของเกิดและตาย และเมื่อใจเห็นเช่นนั้น ขั้นต่อไปคือการมองไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่อดีตของตน แต่รวมถึงการเห็นการเวียนว่ายของสัตว์โลกทั้งหลาย ซึ่งเป็นอภิญญาข้อถัดไปที่เรียกว่า ทิพจักขุ อภิญญาข้อที่ห้าเรียกว่า ทิพจักขุ หรือที่แปลว่า ตาทิพย์ ในพระสูตรกล่าวว่า ผู้มีญาณข้อนี้สามารถเห็นความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลาย เห็นการเวียนว่ายตายเกิด รู้ว่าใครไปเกิดในสุคติหรือทุคติ และเข้าใจว่าทั้งหมดล้วนเป็นไปตามกรรม ลองนึกถึงตอนกลางคืนที่เราเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นดวงดาวนับพันเปล่งแสง แต่ตาเปล่าก็ยังมองไม่เห็นทั้งหมด ตาทิพย์ก็เช่นเดียวกัน เป็นการมองที่กว้าง ลึก และชัดเจน เกินกว่าตาปกติ แต่คำถามที่เกิดขึ้นคือ แม้จะเห็นอนาคตของสัตว์ทั้งหลาย การเห็นนั้นทำให้เราเป็นอิสระจริงหรือไม่ เพราะต่อให้รู้ว่าใครไปเกิดที่ใด ใจเราก็ยังอาจเต็มไปด้วยความยึดติดและความทุกข์เหมือนเดิม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ญาณข้อนี้ช่วยให้เข้าใจความจริงของกรรม เป็นประโยชน์ เพราะทำให้ไม่ประมาท เห็นว่าทุกการกระทำมีผล และไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งเหตุและผลได้ แต่ถึงอย่างนั้น ทิพจักขุก็ยังเป็นโลกียาภิญญา คือยังอยู่ในขอบเขตของโลก ยังไม่ใช่ที่สุดของทางธรรม และเมื่อกล่าวถึงที่สุดของอภิญญา ขั้นต่อไปคือญาณข้อสุดท้าย ซึ่งต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เพราะไม่ใช่เพียงการเห็นหรือการได้ยิน แต่เป็นการทำลายรากเหง้าของกิเลส นี่คือ อาสวัคยญาณ อภิญญาข้อสุดท้าย เรียกว่า อาสวัคยญาณ แปลว่า ญาณรู้เพื่อทำอาสวะทั้งหลายให้สิ้นไป อาสวะหมายถึงสิ่งหมักดองในจิต เช่น ความอยากในกาม ความทยานอยากในภพ และความไม่รู้ที่ปิดบังใจ สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนน้ำหมักที่ซึมซาบอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ถอนออกหมด ก็ยังเป็นเชื้อแห่งทุกข์ต่อไป พระพุทธองค์ตรัสว่า ญาณข้อนี้ต่างจากห้าข้อแรกโดยสิ้นเชิง เพราะไม่ใช่เพียงการได้เห็น ได้ยิน หรือรับรู้สิ่งพิเศษ แต่เป็นการทำลายรากเหง้าของกิเลส ทำให้ไม่เกิดการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ลองนึกภาพกองไฟใหญ่ที่ลุกโชน ต่อให้พัดลมแรงเพียงใด เปลวยังลุกอยู่ แต่ถ้าเชื้อหมด ไฟก็ดับเอง อาสวัคยญาณก็เช่นเดียวกัน เมื่อเชื้อคือกิเลสสิ้นไป ไฟแห่งทุกข์ก็ดับลง คำถามคือ ระหว่างการมีฤทธิ์กับการสิ้นกิเลส สิ่งใดทำให้ใจเป็นอิสระจริง คำตอบชัดเจนในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าแม้จะมีฤทธิ์เหาะเหินได้มากเพียงใด แต่ถ้ายังไม่สิ้นกิเลสก็ยังไม่หลุดพ้น ดังนั้น อาสวัคยญาณจึงเป็นยอดของอภิญญา ไม่ใช่เพราะพลังเหนือธรรมชาติ แต่เพราะทำให้จิตเป็นอิสระจากความอยากและความไม่รู้ นี่คืออภิญญาข้อเดียวที่เป็นโลกุตระ คือพ้นจากโลกโดยแท้จริง และเมื่อมองย้อนกลับไป เราจะเห็นความต่างระหว่างห้าข้อแรกกับข้อสุดท้าย สิ่งนี้เองที่จะนำเข้าสู่การเปรียบเทียบสำคัญ คือความต่างระหว่างโลกิยะและโลกุตระ เมื่อมองย้อนกลับไปในอภิญญาหก เราจะเห็นการแบ่งออกเป็นสองหมวดใหญ่ ห้าข้อแรกคือสิ่งที่เรียกว่า โลกิยะอภิญญา หมายถึงความรู้ยิ่งที่ยังอยู่ในขอบเขตของโลก ไม่ว่าจะเป็นการเหาะเหิน การได้ยินเสียงไกล การอ่านใจคนอื่น การระลึกชาติ หรือการมองเห็นสัตว์ไปเกิดตามกรรม ทั้งหมดนี้ยังไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ส่วนข้อสุดท้ายคือโลกุตตระอภิญญา หมายถึงญาณที่เหนือโลก เพราะไม่ใช่การสะสมพลังพิเศษ แต่เป็นการทำกิเลสให้สิ้นไป ลองเปรียบเทียบง่ายๆ ห้าข้อแรกเหมือนการมีของวิเศษ ที่ทำให้ชีวิตดูพิเศษกว่าคนอื่น แต่ข้อสุดท้ายเหมือนการวางของทั้งหมดลง จนใจไม่ต้องแบกอะไรอีกต่อไป นี่คือความต่างที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้ชัด ว่าแม้โลกิยะจะทำให้ตื่นตา แต่โลกุตระเท่านั้นที่ทำให้พ้นทุกข์ เพราะฤทธิ์ต่างๆ อาจทำให้คนเลื่อมใส แต่การสิ้นกิเลสเท่านั้นที่ทำให้เกิดอิสระแท้จริง นี่คือแก่นที่ทำให้อภิญญาไม่กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าอัศจรรย์ แต่กลายเป็นเส้นทางที่พาใจไปสู่ความหลุดพ้น และเมื่อเราปิดท้ายการเดินทางนี้ สิ่งที่เหลืออยู่ในใจจึงไม่ใช่ภาพของการเหาะหรือการเห็นไกล แต่คือคำถามสำคัญที่ว่า แท้จริงแล้วเราต้องการฤทธิ์หรือเราต้องการอิสรภาพจากความทุกข์ เมื่อเดินผ่านทั้งหกข้อของอภิญญา เราจะเห็นภาพชัดว่า ทุกข้อเริ่มจากฐานเดียวกัน คือสมาธิที่ตั้งมั่นถึงขั้นฌานสี่ จากนั้นจิตเปิดประตูไปสู่การรับรู้ที่เหนือธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์ทางกาย การได้ยิน การอ่านใจ การระลึกชาติ หรือการเห็นการเกิดดับของสัตว์โลก ทั้งหมดนี้คือโลกียะ เป็นพลังพิเศษที่ยังอยู่ในขอบเขตของสังสารวัฏ แต่เมื่อถึงข้อสุดท้าย อาสวัคยญาณกลับแตกต่างโดยสิ้นเชิง เพราะไม่ใช่เรื่องของการเห็นหรือการได้ยิน แต่เป็นการสิ้นเชื้อแห่งกิเลส และนี่คือประตูที่นำไปสู่โลกุตระ ดังนั้น อภิญญาหกไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราหลงติดกับความอัศจรรย์ แต่เพื่อให้เห็นทางว่า แม้ฤทธิ์จะยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ยังไม่เท่ากับการสิ้นกิเลส และเมื่อเรื่องราวทั้งหมดปิดลง สิ่งที่เหลืออยู่ในใจจึงไม่ใช่ภาพของฤทธิ์อันน่าทึ่ง แต่คือความเข้าใจว่า ความรู้ยิ่งที่แท้จริง คือการปล่อยวางจากทุกสิ่ง นี่คือแก่นแท้ของอภิญญาที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้